วันนี้มาแกงขี้เหล็กนะคะ ก็มีเตรียมหอมกระเทียม ตะไคร้ซอย แล้วก็พริก แล้วก็กระชายนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือกระชาย แล้วก็มีขี้เหล็ก อันนี้เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เอาทุกอย่างลงไปโขลกพร้อมกันนะคะ ใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ ตำให้เข้ากัน ตอนนี้ตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว ต้มกะทิให้แตกมันนะคะ ตอนนี้กะทิเดือดเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมใส่เครื่อง ใส่เครื่องลงไป หอมมากเลย หอมตะไคร้
กระชาย
กระชาย แต่จะเหมือนน้ำยาขนมจีนเลยเนาะยายเนาะ ตอนนี้กะทิเดือดแล้วก็ใส่หมูลงไปเลย แกงขี้เหล็กเนาะ ต้มขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นจ้ะ รอจนหมูสุกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วค่อยใส่พวกผักขี้เหล็กลงไป ต้องเปลี่ยนหม้อนะคะนี่ เพราะว่ารู้สึกมันจะเยอะ อันนี้ยายใส่มะเขือพวงลงไปแล้ว รอให้มันเดือดอีกสักพัก กะทิแตกมันหน่อยก็จะเริ่มใส่ขี้เหล็กลงไป หอมมาก กลิ่นฉุยเลย เดือดแล้วเตรียมใส่ขี้เหล็กลงไป คนให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้เราต้องใส่น้ำอีกตั้งเยอะเลยนะคะ ใส่น้ำอีก ไม่งั้นมันจะข้นเกินไป เติมน้ำลงไปนะคะ จะได้ซดน้ำ เติมน้ำไปสองขันนะคะเนี่ย พอเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ใบมะกรูด ใบแมงลักลงไป แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ยกทานได้เลย ร้อนๆ กับข้าวค่ะ